นี่คือจอ OLED ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Lenovo ครับ ที่เรียกว่าเขามีเทคโนโลยี PureSight QD OLED นะครับ ซึ่งจอตัวนี้เนี่ยรองรับอัตรา refresh rate ถึง 240 Hz เหมาะสำหรับสายเกมเมอร์มาก ๆ และที่สำคัญเลยจอตัวนี้เนี่ยเอาไปทำงานก็ได้เพราะค่าสีตรงในระดับ Delta E น้อยกว่า 2 จะเป็นยังไง มาดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ครับ โอ้โห ช่วงนี้ผมได้รับรีวิวหน้าจอ OLED เยอะมากนะครับ แล้วก็ Lenovo เปิดตัวใหม่มาอีกแล้วนะครับ นี่เป็นหน้าจอ OLED ตัวระดับเรือธงของทาง Lenovo นะครับ เพราะว่าชื่อรุ่นของเขาเนี่ยเป็นตัว Lenovo Legion Pro เลยนะครับ ในรหัส 27UD-10 นะครับ ซึ่งหน้าจอตัวนี้เนี่ยจะเป็นขนาดไซส์ 27 นิ้วนะครับ ก็ไม่ใช่ 27 นิ้วสิ ต้องบอกว่า 26.5 แต่ถ้าจะเอาเรียกง่ายก็คือ 27 นิ้วนั่นแหละ ความละเอียดหน้าจอตามมาตรฐานยุคนี้ยุคของ 4K นะครับ เป็นหน้าจอสเกลแบบ 16:9 ซึ่งจอตัวนี้มันมีความเจ๋งตรงที่ตัว panel หน้าจอ ถ้าเป็นจอ OLED แบรนด์ทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเป็นแบบ QD OLED นะครับ แต่ว่าจอตัวนี้เขามีใส่เทคโนโลยีตัว PureSight เข้ามานะครับทำให้หน้าจอตัวนี้แสดงสีสันได้สดมากยิ่งขึ้น และดูดีมากยิ่งขึ้นก็คือเหมือนกับนำเทคโนโลยีที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือมาลงสู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของจอตัวนี้เนี่ยรองรับในส่วนของตัว Display HDR นะครับ True Black 400 ซึ่งคุณสามารถเปิด HDR แบบ 10 บิตได้เลยนะครับ Contrast หน้าจอตัวนี้ค่อนข้างสูงมากก็คืออยู่ที่ 1.5 ล้านต่อ 1 ด้วยกัน เรื่องความตรงของสีผมบอกเลย 99% DCI-P3 นะครับ แล้วก็ 99% sRGB Delta E เนี่ยน้อยกว่า 2 นะครับ เมื่อใช้งานในโหมด sRGB ถามว่า เฮ้ย นอกจากสีตรงมันมีอะไรพิเศษอีก 240 Hz 0.03 millisec ผมมองว่ามันเป็น basic ของหน้าจอ OLED ในยุคนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่หน้าจอตัวนี้น่าสนใจคือ 1 ก่อนเลย ผมขอพูดเรื่องของดีไซน์นะครับ ดีไซน์ของหน้าจอตัวนี้เนี่ยก็คือตัวฐานของเขาครับ ฐานหน้าจอเนี่ยเรียกว่าเปลี่ยนใหม่นะ อารมณ์เหมือนกับว่าคนที่ชอบ figure เนี่ยคุณจะมีบริเวณที่เอาไว้วาง figure ได้ แล้วก็ตัวฐานของจอเขาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบ 1 2 3 4 5 6 6 เหลี่ยมแทนนะครับ มีโลโก้ Lenovo อยู่แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือตรงบริเวณตรงนี้ครับ เราสามารถเอาโทรศัพท์มือถือครับมาใส่มาวางได้ คือเขามองดูอยู่แล้วแหละว่า เฮ้ย ยุคนี้คนเราไม่ได้ใช้งานหน้าจอเพียงหน้าจอเดียว เราใช้งานหลายหน้าจอ หน้าจอโทรศัพท์ก็เป็นอีกหนึ่งจอที่เราไม่สามารถละได้นะครับ ก็จะมีพื้นที่ในการวางในส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ แล้วก็ตัวขาจอเนี่ยค่อนข้างปรับได้อิสระมากนะครับ คืออันเนี้ยจะเป็นการปรับลงใช่ไหม เราสามารถปรับขึ้นได้นะครับ แล้วเราสามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ไหม เรามาลองดู ชึบ นี่ครับโทรศัพท์ iPhone 17 Pro Max สามารถใส่วางแนวตั้งอย่างนี้ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถมองอะไรต่างๆได้ด้วย แต่แอบน่าเสียดายนิดนึง เขาน่าจะทำเป็นแท่นนิดนึงเนาะ ให้มันเป็นแบบเหมือนกับช่องสามารถชาร์จได้ เป็นแบบรู USB Type C หรือว่าจะเป็นในรูปแบบของตัว PD Charge ที่แบบเวลาวางให้มันสามารถชาร์จได้ ให้มันเป็นแบบ wireless charge อะไรเงี้ย มันก็น่าจะดีกว่านะครับ ทีนี้นอกเหนือจากการปรับขึ้นปรับลงเนี่ย ตัวขาจอตัวนี้นะครับ สามารถปรับลงได้ต่ำแบบต่ำมาก คือต่ำแบบแทบต่ำติดโต๊ะเลยนะ 135มิลลิเมตรหรือ 13.5 เซนที่เขาสามารถปรับได้นะครับแล้วก็สามารถหมุนจอเป็นรูปแบบของแนวตั้งได้นะครับก็คือบิดมาเงี้ยลบ90ถึง90 องศานะครับสามารถปรับจอเป็นแบบก้มได้นะครับลบ5องศาถึง 22 องศานะครับแล้วก็สามารถบิดไปด้านซ้าย บิดไปด้านขวา โดยที่ตัวขาตั้งจอหรือฐานจอเนี่ยมันไม่ขยับนะครับได้ตั้งแต่ลบ45 องศาถึง 45 องศาทำให้เราสามารถปรับในส่วนของตัวจอเนี่ยได้ค่อนข้างอิสระมากๆ แทบจะเรียกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แขนจับจอ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อแขนจับจอให้เสียเงินซ้ำสองนะครับแต่ตรงนี้ผมก็ต้องบอกเลยบางคนก็บอกว่ายังไงผมก็ชอบแขนจับจอมากกว่าผมชอบพื้นที่ใต้จอเนี่ยให้มันโล่งเขาก็รองรับนะครับตัว VESA Mount ขนาด100คูณ100นะครับคุณสามารถใส่แล้วก็ติดตั้งได้ ส่วนเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆของด้านหลังหน้าจอตัวนี้เนี่ยมีช่องเชื่อมต่อเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็น HDMI 2.1 นะครับจำนวน 2 ช่อง DisplayPort 1 ช่องนะครับ Type C 3.2 Gen 2 1 ช่อง ซึ่งตัว Type C ของจอตัวนี้แม่งโคตรเจ๋งก็คือเขามีตัวโหมด HBR3 นะครับรองรับตัว USB Upstream นะครับแล้วก็เป็นแบบ PD Charge 15 วัตต์ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว USB Type A 3.2 Gen 1 ตัวนี้มีมาให้ทั้งหมด 3 ช่อง ซึ่งทั้ง 3 ช่องตัวนี้เขารองรับฟังก์ชัน USB Downstream ทั้งหมดเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าเขาใส่ฟังก์ชันมาให้แบบจัดเต็มมากเนาะอันนี้ถือว่าเป็นหน้าจอเรือธงของทาง Lenovo ทีนี้นอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยมีอะไรอีกไหมด้านหลังตรงนี้ก็จะไม่ได้มีปุ่มปรับอะไรมากมายนะครับก็จะมีจอยสติ๊กอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีปุ่มเข้าโหมด Quick อย่างรวดเร็วอีก 2 ปุ่ม แล้วก็ปุ่มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวปุ่ม power เอาไว้สำหรับการเปิดปิดหน้าจอนะครับถามว่าถ้าเราจะปรับเมนูหน้าจอกดตรงนี้ก็ปรับได้นะครับก็จะเป็นเมนูหน้าตาพื้นฐานทั่วไปรองรับภาษาไทย มีการตั้งค่าเกมโหมดเกมเปิด Adaptive Sync FreeSync Premium ซึ่งจอตัวนี้เนี่ยรองรับ AMD FreeSync Premium Pro นะครับถือว่าเป็นที่สุดของยุคนี้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชันอื่นๆ Picture in Picture อะไรพวกนี้ก็รองรับนะครับเนี่ย PBP PIP ฟังก์ชัน USB DisplayPort เวอร์ชัน1.4 OLED Care ต่างๆ กันจอ burn อะไรต่างๆเนี้ยมีทั้งหมดครับ แต่วันนี้ผมจะไม่พามาดูเมนูแบบ ง่ายๆครับ เพราะว่าเขามีซอฟต์แวร์ครับ เขาชื่อว่าซอฟต์แวร์ Lenovo Display Control Center ครับ ไอตัวซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยมันมีความเจ๋งเหมือนกับเวลาที่เราปรับในส่วนของตัวปุ่มด้านหลังเลยนะครับ ก็เราสามารถตั้งค่า brightness ตั้งค่า contrast ตั้งค่า game to เปิดเป้า อยากจะโชว์ frame rate อยากจะปรับ Picture in Picture อยากจะปรับแสงไฟอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะต้องเชื่อมต่อสาย USB ด้วย มันถึงจะสามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพปรับตั้งได้ถูกตั้งค่านะครับ หรือบางคนบอกว่า เฮ้ยพี่ ผมอ่ะอยากปรับดูนี้นั้นเลย ผมใช้คอมพิวเตอร์ที่เป็น Lenovo อยู่อย่างเครื่องนี้ผมก็ใช้เจ้าตัว Lenovo Legion นะครับถามว่าจำเป็นที่จะต้องใช้กับคอมพิวเตอร์ที่เป็น Lenovo Legion อย่างเดียวไหมไม่จำเป็นคุณจะใช้คอมอะไรก็ได้นะครับแต่อย่างวันนี้ผมยกคอม Lenovo Legion มา เพื่อที่จะให้ดูว่าถ้าคุณใช้ของตัว Lenovo Legion อยู่แล้ว มันจะมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าตัว Legion Space นะครับตัว Legion Space ตัวนี้ก็สามารถ overclock ได้ปรับแต่งนู่นนี่นั่นได้ แต่ถ้าสมมุติคุณใช้จอของทาง Lenovo เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันที่เราสามารถเข้ามาปรับในส่วนของตัวจอตัวนี้ได้เลยนะครับ ดู device info ได้ device control ถ้าเข้าไป อยากจะเปิดโหมด HDR ปรับแสงปรับนู่นนี่นั้น อันเนี้ยคุณสามารถปรับในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ได้เลยทำให้รู้สึกค่อนข้างสะดวกมาก แล้วก็หน้าจอตัวนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยนะว่าเขาผ่าน Certify ตัว Clear MR 13,000 นะครับเพื่อภาพที่แบบคมชัดมาก ถามว่าชัดขนาดไหน เดี๋ยวลองไปดูในเรื่องของการเล่นเกมกันดีกว่าปะ เอาผมลองเกม eFootball ก่อนเลยแล้วกันสำหรับใครที่คิดว่า เฮ้ย จอ OLED เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต่อเกมทั่ว ๆ ไป ผมบอกก่อนนะครับว่าภาพที่คุณเห็นเนี่ยมันอาจจะยังเป็นแค่ 8 บิตนะครับ แต่ภาพที่ตาผมเห็นเนี่ยมันสามารถแสดงผลแบบ 10 บิตได้เลยนะครับ สีสันอะไรต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างสดมาก โดยเฉพาะสีเขียวที่เป็นสนามหญ้า ถ้าคุณมีจอ OLED กับจอธรรมดาที่เป็น IPS นะครับต่อให้จะเป็น Nano IPS อะไรก็ตามที คุณจะบอกเลยครับว่า โอ้ว้าวแม่งต่างกันมากเลยโอ้โห นี่เหรอพลังของ OLED แสงสีที่ทำออกมาเนี่ยค่อนข้างสวยมากนะครับคุณสามารถเล่นเกม คุณสามารถดูนู่นนี่นั้น โดยเฉพาะลูกฟุตบอลที่ลูกมันค่อนข้างเล็กเนี่ยคุณก็จะมองเห็นได้ค่อนข้างชัดมากกว่าในส่วนของตัวจอที่เป็นรูปแบบของ IPS มันทำให้แบบสีสันแต่ละอันน่ะมันแบบมีการ contrast ที่มันแตกต่างกันค่อนข้างมากกว่า เพราะว่าสีนี้มันเป็นสีเขียว สีนี้มันเป็นสีขาวมันแยกกันชัดเจน มันสามารถ dim ในส่วนของตัวโซนหลอดไฟได้ดีมากกว่าในรูปแบบของตัว IPS เพราะว่ามันเป็นรูปแบบของ 1 ต่อ 1 นะครับ มันทำให้ภาพที่เห็นเนี่ยมันดูดี มันดูคมชัด มันดูดำสนิทมากกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเกมแบบแนวไลฟ์สไตล์ละกันนะครับ ทีนี้ลองมาดูกับเกม Silent Hill กันบ้างนะครับ อันนี้เป็นเกม Silent Hill F ครับ เกมนี้ผมบอกเลยถ้าคุณมีจอ IPS กับจอที่เป็น OLED อ่ะ เกมมันจะเป็นเกมที่ค่อนข้างมืด เป็นเกมที่จะมีแสงสีดำหรือบางฉากที่มันจะเป็นในรูปแบบของหมอกสีขาวนะครับ ตัวเนี้ยถ้าเป็นจอ IPS มันจะดูค่อนข้างฟุ้งๆนิดนึง หรือว่ามันจะดูแบบว่ามีการ dim โซนที่ไม่ค่อยถูกต้องนะครับ แต่พอมันเป็นจอรูปแบบของ OLED อ่ะ มันทำให้ตรงที่มันอยากจะดำมันก็ดำปี๋นะครับ ตรงที่มันเป็นแบบเหมือนสีแดงเลือด ตรงที่มันเป็นบริเวณสีเทาๆอะไรเงี้ย มันก็จะแสดงได้สดได้คมชัด และผมลืมบอกอีกหนึ่งอย่างจอ OLED มันจะมีอยู่ 2 แบบ แบบที่มันเป็น glossy กับแบบที่มันเป็นด้าน ตัวนี้เป็นรูปแบบของ glossy นะครับ มันก็เลยทำให้ขับสีขึ้นมาได้ดีมากยิ่งขึ้น พร้อมกับตัวเทคโนโลยีตัว PureSight นะครับทำให้มันแบบสีสันค่อนข้างสดนะครับ ทีนี้หลายคนคาดหวังกับจอ OLED กับเกมแนว FPS ผมลองไปดูกับเกม Delta Force ละกัน เกม Delta Force เนี่ยแน่นอนดึงประสิทธิภาพของตัว refresh rate แบบ 240 Hz ออกมาได้เต็มที่นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับ OLED แตกต่างกับ IPS คือ response time ครับ IPS เนี่ย 1 millisec ก็ว่าต่ำแล้ว 0.5 millisec ก็ว่าต่ำแล้ว แต่พอเจอจอตัวนี้ที่เป็น 0.03 millisec นะครับ คุณจะไม่เจอกับอาการ tearing ภาพขาดใดๆทั้งสิ้นบนจอ OLED นะครับ ทุกครั้งที่ผมได้รีวิวบนจอ OLED เนี่ย จอ OLED อาการพวกเนี้ยจำแทบไม่มี เรียกว่าไม่มีเลยดีกว่า ถ้าคอมพิวเตอร์ของคุณขับไหวนะครับ มันก็จะได้ภาพที่ค่อนข้าง smooth มาก เพราะว่าอัตรา refresh rate ค่อนข้างสูง response time ค่อนข้างต่ำนะครับทำให้คุณสามารถเล่นเกมได้แบบดีมากเงี้ย อย่างภาพเอฟเฟกต์ฉากระเบิด ไฟแสงกระบอกปืนออกมาอะไรเงี้ย โอ้โห ผมบอกเขาเลยว่าแม่งเป็นอะไรที่ perfect โคตรสุดยอดของความ perfect นะครับสำหรับในส่วนของตัวจอตัวนี้ก็เรียกว่าคุณสามารถตอบโจทย์รูปแบบของเกมที่คุณเล่นได้ทุกๆเกมครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Lenovo Legion Pro 27 UD-10 ตัวนี้ครับผมบอกเลยนะทุกอย่างเทพหมดครับแต่ทุกอย่างนะครับก็ต้องมีราคาที่จ่ายครับจอ OLED ของทาง Lenovo ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 26,541 บาท นี่คือราคาอ้างอิงที่หน้าเว็บไซต์ Lenovo นะครับรับประกัน 3 ปี แต่ถ้าคุณซื้อจริงเนี่ยลองหาเว็บหาร้านค้าหานู่นนี่นั้นนะครับอาจจะได้ถูกกว่า 26,000 นะครับก็ใครที่แบบว่าซีเรียสเรื่องขาจอต้องสวยใครที่ซีเรียสเรื่องของตัว Hub USB ด้านหลังของหน้าจอที่ต้องการเยอะนะครับใครต้องการหน้าจอที่เอาไว้เล่นเกมก็ได้เอาไว้ทำงานก็ได้เพราะว่าตัวนี้รองรับ Dolby Vision เอาไว้ดูหนังก็ได้แล้วก็ต้องบอกอีกหนึ่งอย่างนะครับข้อดีของ Lenovo ที่ไม่เหมือนแบรนด์อื่นคือจอทุกตัวจะมีการ calibrate มาจากโรงงาน Delta E น้อยกว่า 2 calibrate มาให้เสร็จสรรพจากโรงงานซื้อปุ๊บใช้งานได้ปั๊บไม่จำเป็นที่จะต้อง calibrate แต่ถ้าสมมุติคุณใช้ครบไป 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งอันนี้จะต้องมีการ calibrate เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยใครที่กังวลว่าจอ OLED มันจะ burn นู้นนี้นั้นนะครับเขามีฟังก์ชัน OLED Care ให้มีเลื่อนพิกเซลได้ป้องกันได้แล้วก็ถ้าหน้าจอเปิดเกินกี่ชั่วโมงคุณสามารถปรับได้ 6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงตรวจจับหน้าจอแบบคงที่ตรวจจับโลโก้มีโลโก้หรือเปล่าแถบงานนู้นนี้นั้นนะครับดูดความร้อนพวกนี้เขาใส่ฟังก์ชัน OLED Care มาให้ค่อนข้างเยอะดังนั้นยุคนี้ปี 2025 แล้วจอ burn กับ OLED เกิดได้ยากมากแทบจะเรียกว่าไม่กี่เปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์หลักหน่วยนะครับถ้าคุณใช้งานฟังก์ชันของเขาแบบครบๆแทบจะไม่เกิดเลยนะครับก็ขอให้สบายใจได้อย่างส่วนตัวผมก็เริ่มใช้งานจอ OLED มาประมาณ 3 ปีแล้วก็ happy ดีทุกตัวนะครับก็ลองดูแล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ